ค์ความรู้ต่างๆของ PMQA คะแนนต่างๆของเขตถูกไหมคะแม้กระทั่ง ผู้รับผิดชอบคนเก่าคนใหม่น้องเพิ่งได้รับมอบหมายพวกนี้คือข้อสารสนเทศที่จะเตรียมในขั้น KM เราต้องรู้ข้อมูลทั้งหมดก่อนว่าถ้าเราจัดงานนี้อะไรคือสารสนเทศที่สำคัญเช่นเดียวกันท่านลองไปมองดูว่าถ้าท่านเลือกคำตอบโครงการใดโครงการหนึ่งมาสารสนเทศที่สำคัญโครงนั้นนะคืออะไรข้อนี้จะมีถามในแบบประเด็น10แบบสรุปประเด็นการตอบ10ข้อทุกครั้งที่จะมีการถามว่างานเรื่องนี้สารสนเทศท่านใช้อะไรเป็นหลักนี่แหละค่ะก็คือถ้าเราไม่มีข้อมูลเราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเบสิกของ 4.3 เขาเลยเริ่มให้มีสารสนเทศที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะ พอ2 Advanced มีสารสนเทศแล้วนะคะก็ต้องมีการเชื่อมโยงสารสนเทศแล้วนะคะไปกับข้อมูลข่าวสารต่างๆมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างกันและกันแต่อาจจะแลกเปลี่ยนระหว่างภายในหน่วยงานเองหรือแลกเปลี่ยนนอกหน่วยงานเช่นวันนี้ ถ้าอำเขียนเรื่องนี้อำก็จะบอกอำมีสารสนเทศละมีองค์ความรู้ที่จะแลกเปลี่ยน Advanced ก็คือสร้างองค์ความรู้แลกเปลี่ยนกับผู้ปฏิบัติงาน PMQA ในเขตหรือถ้าสมมุติว่า สาธารณสุขเรื่องโควิดตอนที่กำลังบูมก็อาจจะเขียนในภาพว่าข้อมูลสารสนเทศคือ จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดวัคซีนอะไรต่างๆองค์ความรู้ของเขาเขามีเพราะเขาทำงานด้านนี้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็คือเขาก็จัดบรรยายจัดชี้แจงอะไรให้กับหน่วยงานภายในจังหวัดนั้นๆอันลักษณะอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วนอกจากชี้แจงแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ที่เราจะจัดนะคะ ต้องเริ่มทำคิดค้นนวัตกรรมที่จะมาช่วยนะคะไม่ใช่แลกเปลี่ยนอย่างเดียวต้องเริ่มมีนวัตกรรมอย่างวันเนี้ย เราก็ใช้ทั้งสองช่องทาง อันนี้ก็จะเป็น 4.3 ของ Advanced และสุดท้ายเลยนะคะ Significant ส่งเสริมความรู้เนี้ยไปสู่ผู้ที่ได้รับต่อจากเราให้เขาไปเกิดแนวปฏิบัติที่ดีเดี๋ยวพอเขาเกิดแนวปฏิบัติที่ดีเขาจะมีนวัตกรรมใหม่ Best Practice 6 ของ 4.3 คือมี best หรือมีแนวทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม สมมุติว่าถ้ามองเป็น PMQA วันนี้ พอเขตกลับไปปีนี้เข้าใจ get หลายเรื่องทำเลย KRS 30 ตัววัดผลหมวด 7 PMQA ผลออกมาโอ้โห 4.8 4.9 ได้รับรางวัลยกย่องชมเชยเกิดเป็นนวัตกรรมเกิดเป็น best พอเข้าไปดูโอ้ หมวด 3 ทำบริการแบบนี้ก็เกิดนวัตกรรมโอ้ตอบหมวด 7 แบบนี้อ่ะ BCP มาปัดฝุ่นกันใหม่คู่มือประชาชนมาปรับปรุงใหม่เอาไปใส่ในหน้าเว็บเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ของเรา ท่านได้ถึงซิกค่ะอันนี้คือ วัด วิเคราะห์จัดการความรู้นะคะของหมวด 4 นะคะซึ่งปีที่แล้วนวัตกรรมของเขตในภาพรวมก็คือต้องมีปพ.3 ออนไลน์ที่ถูกต้องใช่ไหมคะ ค่ะ